วันนี้ ได้มาเยี่ยมชมวิดีโอ
การตัดต่อ
ของบริษัทกเขาอัคคา อัคคาดอยอัคคากัน
จะมาดู
อัคคานี้ไม่กินหมูกินแต่หมา
นี่นะครับผักปัง มีผักปังมีสั่งนะครับท่าน ผักละครับเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ ทอดใส่ไข่นะครับ กับน้ำพริก อันนี้กำลังลงพริกนะครับพริกขี้หนู กำลังทำแป้งหวานนะครับกำลังจะขึ้นนะ